สวัสดีค่ะเด็กๆ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ สบายดีไหมเอ่ย เด็กๆอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพของตนเองด้วยนะคะ วันนี้เราก็มาเรียนคณิตศาสตร์กับครูผึ้งกันนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนกันนะคะ ครูผึ้งก็มีเพลงมาฝากเด็กๆอีกเช่นเคย ชื่อเพลงว่านับนิ้วมือหนึ่งถึงสิบนั่นเอง เดี๋ยวเด็กๆลองฟังกันดูนะคะ นิ้วมือของฉันนั้นมีสิบนิ้ว โบกมือพลิ้วนับนิ้วสีงามตา หนึ่ง สอง สาม สี่ และห้า หก เจ็ด แปด เก้า และสิบ เด็กๆเคยได้ยินไหมคะเพลงนี้ ยังไงครูผึ้งฝากไว้ด้วยนะคะ ต่อไปเรามาดูการนับเลขโดยใช้นิ้วมือกันนะคะ ตั้งแต่เลขศูนย์ถึงเลขห้านะคะ เด็กๆพร้อมกันแล้วนะ เราไปดูกันเลยค่ะ เริ่มตั้งแต่ตัวแรกกันเลยนะคะ เด็กๆเลขอะไรเอ่ย เลขศูนย์นั่นเองค่ะ เลขศูนย์ไม่มีค่านะคะ เลขศูนย์เราจะทำมืออย่างไรคะ อ่า เด็กๆลองทำตามเลยค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะ เรามาดูตัวต่อไปกันเลยนะคะ เด็กๆ เลขอะไรเอ่ย เด็กๆจำกันได้หรือยังคะ เลขหนึ่งนั่นเองค่ะ เราจะทำมืออย่างไรนะ อ่า เด็กๆทำตามเลยค่ะ เลขหนึ่ง ชูหนึ่งนิ้วนะคะเรามาดูตัวต่อไปกันนะคะ เด็กๆ เลขอะไรคะ เลขสองนั่นเองค่ะ เราจะทำมืออย่างไรดีนะ เด็กๆทำตามเลยค่ะ เลขสอง เราก็ชูสองนิ้วนะคะ เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ เรามาดูตัวต่อไปกันเลยนะคะ เลขอะไรเอ่ย เลขสามนั่นเองค่ะเราจะชูนิ้วอย่างไรดีนะ เด็กๆลองทำตามสิคะ เลขสาม เราก็ชูสามนิ้วนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ เรามาดูตัวต่อไปกันนะคะ เลขอะไรเอ่ย เด็กๆจะจำกันได้ไหมนะ เลขสี่นั่นเองค่ะ เรามาดูนิ้วมือนะคะว่าเขาชูอย่างไรเด็กๆทำตามเลยค่ะ เลขสี่ เราก็ชูกี่นิ้วคะ สี่นิ้วนั่นเองค่ะ เรามาถึงเลขสุดท้ายของวันนี้กันแล้วนะคะ เลขอะไรคะเด็กๆ เลขห้านั่นเองค่ะ เรามาดูซิว่าเขาชูนิ้วมืออย่างไรคะเลขห้า อ่า เด็กๆทำตามเลยค่ะ เลขห้าค่ะ ชูกี่นิ้วคะ ห้านิ้วนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ การนับเลขโดยใช้นิ้วมือของเรานั่นเอง ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ ต่อไปครูผึ้งจะมาสอนเด็กๆเขียนเลขสี่กันนะคะ เด็กๆพร้อมกันแล้วนะ อ่ะ เราไปดูกันเลยค่ะ เลขสี่นะคะ เวลาเด็กๆเขียนเขียนอย่างไร ให้เด็กๆเริ่มตั้งแต่จุดนี้นะคะลูก ลากเส้นเฉียงลงมาทางด้านซ้ายมือนะคะ แล้วก็ลากเส้นตรง มาทางขวามือนะคะ แล้วก็ลากเส้นตรงลงมาด้านล่างนะคะ เราก็จะได้เลขสี่นะคะเด็กๆ ยากไหมคะ ไม่ยากนะคะ เวลาเด็กๆเขียนตัวเลขต้องเขียนให้ถูกวิธีนะคะ ต่อไปเรามาดูแบบฝึกหัดกันนะคะ ให้เด็กๆหยิบหนังสือเล่มพัฒนาคณิตศาสตร์เล่มสีแดงนะคะ แล้วเปิดไปหน้าที่ ยี่สิบ นะคะ คำสั่งมีอยู่ว่า ให้เขียนตัวเลขตามรอยประนั่นเอง เด็กๆดูภาพนี้นะคะ มีเด็กๆกี่คนเอ่ย เดี๋ยวเรามาช่วยกันนับก่อนนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ มีทั้งหมดสี่คนใช่ไหมคะ เราก็แทนค่าด้วยเลขสี่นั่นเองค่ะ สิ่งที่เด็กๆต้องทำก็คือ การเขียน เลขสี่ตามรอยประด้านล่างนะคะ เด็กๆเขียนกันได้แล้วใช่ไหมคะ ครูผึ้งสอนไปแล้วใช่ไหม อ่า เดี๋ยวครูผึ้งจะเขียนให้ดูเป็นตัวอย่าง เป็นยังไงบ้างคะ ไม่ยากนะคะเด็กๆ ยังไงครูผึ้งฝากแบบฝึกหัดกันด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามีใบงานพิเศษ เพิ่มมานะคะ เดี๋ยวไปฟังอธิบายพร้อมๆกันเลยค่ะ ต่อไปเรามาดูใบงานเพิ่มเติมวันนี้กันนะคะ จะมีสามวิชาในแผ่นเดียวกันนะคะ มีภาษาอังกฤษ ภาษาไทย แล้วก็คณิตศาสตร์นะคะ ภาษาอังกฤษและภาษาไทย เดี๋ยวครูประจำวิชาจะอธิบายให้เด็กๆฟังนะคะ ส่วนของครูผึ้งจะเป็นวิชาคณิตศาสตร์ด้านล่างนะคะ เดี๋ยวเรามาดู คำสั่งกันเลยนะคะ เขาบอกว่าให้นักเรียนกากบาททับรูปภาพตามจำนวนที่ตรงกับตัวเลขด้านหน้านะคะ ตรงนี้มีเลขอะไรบ้างคะเด็กๆ เลขหนึ่ง เลขสอง เลขสาม เลขสี่ ส่วนด้านหลังนะคะ จะเป็นรูปภาพต่างๆ ใช่ไหมคะ เวลาเด็กๆดู ให้ดูแนวนอนทีละข้อนะคะ อ่ะเดี๋ยวครูพึ่งจะยกตัวอย่างให้หนึ่งข้อนะคะ เลขหนึ่ง เราก็ต้องกากบาทรูปภาพ หนึ่งรูปใช่ไหมคะ หรือว่า ดาวหนึ่งดวงนั่นเอง จะได้ลักษณะนี้นะคะ เด็กๆพอจะทำกันได้ไหมคะ ยังไงครูพึ่งฝากใบงานด้วยนะคะ ก่อนจากกันนะคะ เด็กๆอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพของตนเองด้วยนะคะ ช่วงนี้โควิดกำลังระบาดนะคะ ถ้าไม่จำเป็น ครูพึ่งอยากให้เด็กๆอยู่บ้านนะคะ อยู่บ้านหมดโควิดนั่นเอง แล้วเจอกันใหม่นะคะเด็กๆ วันนี้ครูพึ่งขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ